สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คน มื้อนี้ก็วันที่ 22 เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 ครับผม ตามคำเรียกร้องนะครับเนาะ FC เรียกร้องมาครับผม อยากเบิ่งงัวแม่ลูก ลูกแม่อีกจักเทื่อแนวว่าซั่นครับท้ายใกล้ๆเด้อว่าซั่นครับเบิดเท่านั้นครับบ้านทางไกล เรียกร้องมาแนวไหนฮั้วเฉ่าเย่ามีหน้าที่จัดให้เนาะครับเนาะ คุณนะครับงัวแม่ลูกลูกแม่คมนี่นะครับเด้อ แดงแดงเข้มเข้มปอดปอดเนาะครับเนาะ แดงเข้มปอดปอดครับแม่นี่ คุณนะครับของแท้ครับนั่น แม่ลูกลูกเสียบบ่เนาะพันธิว่านั่นแหละครับของแท้เลยครับ เสียบบ่ได้เนาะครับเนาะคันแนวนี่ วัฒนั้นครับทางแดงปอดปอด เวิบเวิบเวิบอยู่หั่นนะครับ FC ที่เรียกร้องมานะครับเนาะอยากให้ทายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึง งัวแม่ลูกลูกแม่คมนี่เปิดไว้75เด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับ FC ที่เคยเบิ่งเนาะครับเนาะ ที่เรียกร้องมาอยากเบิ่ง นั่นแม่ลูกของแท้ว่าเอาให้มันกินนมเบิ่งกันเอาท่านเพิ่นว่า พอดีลูกเพิ่นหิวนมพอดีเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับ ของแท้บัดครับ ลูกแรกนะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ ขาทกขาถอนหางมกหางดอก รับประกันให้ครับผม ตัวลูกเพิ่นนี่2 เดือนย่างเดือนที่3นะครับเด้อ ความสูงแม่เพิ่นก็140บวกขึ้นไปอยู่เนาะครับเนาะความสูงแม่เพิ่น นี่แหละครับแม่ลูกลูกแม่ของแท้ ลึงคอลึงท้องลูกเพิ่นหลายนะครับเด้อย่นดีย่อนดีเนาะครับเนาะ คุณนะครับ ความย่นความย่อน แดงแดงเข้มเข้มเนาะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ แดงปอดปอดอีกต่างหากครับ นี่นะครับความเชื่องของเพิ่น ก็จับใบได้คือเก่าแล้วครับผม ขาหลังเหยียดตรงดีนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เหยียดตรงเป็นตรงนะครับงัวแม่นี่ ความย่นความย่อนเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นก็มีให้เห็นตามนี้แหละครับผม ที่สำคัญเป็นงัวแดงปอดๆเนาะครับเนาะขาทกขาถอน หางมุกหางดอกรับประกันให้ครับนี่แม่นี่ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆดีนะครับ แต่ว่าในด้านนี้เฉดสีแดงนี่แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเด้องัวแม่นี่ เนี่ยนะครับ ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อยนะครับบาดนี้ แฟนเพจแฟนคลับ FC ก็ว่าโอ้ย ถ่ายไกลๆแน่เพิ่นว่า นั่นนะครับ ในด้านเล็บกีบเล็บกีบเท้าเพิ่น กีบเล็บกีบเท้างามเป็นงามนะครับเด้อ นั่นล่ะครับผม งัวลูกแรกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลครับแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวแดงปอดๆเนาะครับเนาะ นั่นครับ ก็จะมีแต้มน้อยหนึ่งหน่อยครับ อยู่คอนั่นนะครับ อยู่หั้นนะครับเนาะ จุดน้อยน้อยเดียวครับผม ความแดงความเข้มเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้ม งัวแม่นี่ เพิ่นนะครับ เรื่องคอ เรื่องท้องลูกเพิ่น เรื่องแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ก็ ขาหลังนี่เบิดเท่านั้นครับ ทั้งเหยียดตรง ทั้งแม่ทั้งลูกพอๆกันเลยเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ความใหญ่ความยาวความสูงก็ยังสิมีอีกหลายอยู่เด้อครับเด้อ จนกว่าสิได้ลูกตัวที่สามที่สี่เพิ่นเนาะครับเนาะ จั่งสิเซาใหญ่เซายาวเซาสูง นั่นนะครับ จิมิลูกเพิ่น เป็นไดว่าซั่นเพิ่นว่า จิมิข่อยเป็นตาฮักบ่ว่าซั่น ดำดีบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า มักแต่จิมิดำๆหลาย หมู่เจ้าดำบ่ของข่อยว่าซั่นเพิ่นว่า งัวออกสไตล์บราห์มันก็แนวนี้เนาะครับเนาะ แทะเล็มหญ้าดีครับผม พิเศษ FC ทางอุดรเนาะครับเด้อ หรือว่าทุกหม่องทุกบ่อน ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนคือเก่าล่ะครับผม มาด่วนก็ได้ด่วนคือเก่าเนาะครับเนาะ แดงเป็นแดง เข้มเป็นเข้ม โบดเป็นโบดครับเนี่ย คอเข้าดำ จิมิดำ หูดำ บือดำนะครับเนาะ แล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมันโบด บ่บกพร่องหม่องใดครับ งัวแม่ลูกคมนี่ เอาละครับผม แฟนเพจแฟนคลับก็คลิปเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ มาก่อนได้ก่อนคือเก่าเด้อครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่า ค่าทกค่าถอน หางมกหางดอกคือเก่าครับผม ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้คือเก่าเนาะครับเนาะ คลิปนี้จบไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ